ปลาที่ตามหาครับหมายคลองธรรมชาติครับปลานิลครับ ไซส์ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ เฮ้ยไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วปลาอะไรครับผม สู้ครับสู้เฮ้ยไม่น่าใช่ครับผม ไม่น่าใช่ปลานิลครับ เฮ้ย ยีสกครับผมยีสก ยีสกแว้นครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วครับผมกับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้ก็ออกหมายครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายกันครับ เนี่ยบรรยากาศหมายคลองธรรมชาติครับผมก็ จะประมาณนี้แถวนี้จะรกๆหน่อย แต่รถจอดได้ครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบ ติดถนนหน่อยๆครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมี <laughs> บ้านน้อยหลังหนึ่งครับ โอเคครับก็ นี่ครับบรรยากาศหมายก็จะไม่ค่อยร่ม ฝั่งนี้จะไม่ร่มนะครับเพราะว่าแดดจะมาทางนี้ครับผม แดดจะมาทางนี้ เราก็จะนั่งตรงนี้ครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เราจะตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับก็มาลุ้นกันดู วันนี้เราจะมีตัวปลาให้เห็นหรือเปล่า <laughs> ก็หมายคลองธรรมชาติครับ การตกปลาคือการพักผ่อน ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือไม่มีครับผมก็ วันนี้จะตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับตกเป็น ไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับผม ผมชอบตกหนึ่งตะขอครับผม ผม แต่ว่าน้ำ เท่าไหร่วันนี้ก็ไม่ใส่เซฟครับลุ้นกันดู อ่า ไม่ใส่เซฟก็ไม่ต้องเผลอครับผม ไปลุ้นกัน ไม้ตายหนึ่งตะขอจะเป็นยังไงจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า แดดเริ่มส่องแล้วครับก็ไม่แน่ใจว่าย้อนแสงหรือเปล่า ถ้าย้อนแสงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ฝั่งนี้ก็ จะติดต้นไม้ครับ ติดตั้งลำบาก ปลาตอดหรือว่า ปลาตอดครับผมโหผมนึกว่า นึกว่าอะไรครับ ไม้แรกก็หมานแล้วครับผมปลาหมอครับเก็บครับผม <laughs> ก็ มาคลองแถวนี้บ่อยครับก็ จนมีลุงที่เข้ามาที่บ่อเขาทักครับว่า ได้บ้างไหม <laughs> ก็ไปแล้วครับ เขาจะทักตลอดครับ ฮึบเอาครับโหย มาแล้วครับผม วันนี้วันนี้ วันนี้เจอแล้วครับ สงสัยจะหมานแล้วครับหมานเลี้ยว โอ้ยแต่กินลึกครับตัวนี้ โอเคครับขออนุญาตครับผม มีตอดครับมีตอดปลาหมอครับมาอีกแล้วครับปลาหมอไซส์สวยอยู่นะครับ ไซส์สวยอยู่ จับจีบบีบตูดเหมือนเดิมครับผมไปแล้วครับ อืม ปลาบินครับปลาบินวันนี้ปลาบิน โอเคครับผมใส่สวยๆเลย ใส่สวยๆ โหยโดนครับโดนเฮ้ยหางแดงก็มาครับผม หางแดงก็มา หางแดงก็มา ดูยากครับทุ่นไม่ตั้งเราดูยากครับผมไม่เอาครับ ทุ่นไม่ตั้งจะทำยังไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหครับ ลงไปไม่ โหปลาบินครับผมปลาบิน วันนี้ปลาบิน อุ้ยมันหมานนะครับผมมันหมานแล้ววันนี้มันหมานแล้ว ฮึบ ฮึบมาอีกแล้วครับโอ้ยปลาบินครับไซส์เดียวกันหมดเลยครับ ปลาบินครับวันนี้ ฮึบมาแล้วครับมาอีกแล้วหุย อันนี้สวายน้อยครับผม สวายน้อยเข้ามา เดี๋ยวครับเก็บก่อนครับผมเก็บเป็น โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไก่ปะเนาะ น้ำประมาณนี้จะมีไหมนะ ลุ้นกันต่อเลยครับ ไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับก็ พอทำงานได้อยู่คลองน้อยครับผมคลองเล็กๆ มีตอดครับมีตอดหน่อยๆ ฮึบเอาถอนครับถอนหน่อยครับถอนถอนนิดนึง เก็บครับผมไซส์สวยครับไซส์เดียวกันหมดเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โหกว่าจะได้มาครับหลุดไปแล้วครับ ไปครับใหม่รุ่นใหม่ ขอเคลียร์ตัวนี้ใหม่ครับ เอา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 โอ้โหปลาอะไรไม่รู้ครับ ไปครับลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อเลย ฮึบเอ้ามาอีกแล้วปลาบิน ปลาบินครับผม ไซส์เริ่มจ้อยลงมาหน่อยนึงครับ อุ้ย เฮ้ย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  ไม่ให้หลุดครับรอบนี้ ไปครับลุ้นกันต่อ นะครับตกสปิวมันดีอย่างหนึ่งไอ้หลิวดีอย่างหนึ่งตรงนี้แหละครับ ตรงที่ ตรงที่มันโยน ที่เดิมเป๊ะครับ โยนได้ที่เดิมครับไม่เหมือนสปิวครับ สปิวมันจะโยน ไม่ค่อยแม่นครับถือแต่แม่นก็คือแม่นแต่ว่ามันไม่ค่อยแม่น <laughs> ครับก็ไปลุ้นกัน ฮึบมาแล้วครับมาอีกแล้ว ถอนนิดเดียวครับถอนแค่ ถอนแค่ครึ่งครึ่งข้อครับผม ถอนครึ่งข้อเราก็จับได้แล้วครับ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ เอาถอนหน่อย สงสัยโดนปลาเล็กครับว่าแล้วครับสงสัยโดนปลาเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะครับก็ไซส์สวยอยู่ ไซส์สองสามนิ้วอุ้ย อุ้ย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  โดนอีกแล้วครับล่วงอีกแล้ว ล่วงสองสามตัวแล้วครับ ฮึบมา ตัวนี้ไม่ล่วงครับผม สวยครับสวย ไซส์สวยครับ ฮึบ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 มาจับไม่อยู่ครับจับไม่อยู่ไม่มีผ้าครับ ถ้ามีผ้าก็จับอยู่ครับผม งานบันเทิงครับวันนี้งานบันเทิง มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว เก็บครับเก็บ ครับไข่เสี้ยนปลาตะเพียนไซส์นี้ก็บันเทิงเลยครับ อันนี้ถอนเต็มครับถอนเต็ม <laughs> ปลาบินครับปลาบิน อู้ อืม เอาอีกแล้วครับเริ่ม ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้แล้วไปครับลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ ลงเป็นกินครับลงเป็นกิน ลงเป็นกินอีกแล้วครับผมลงเป็นกิน โดนโดนโอ้โห ทางเขียวชิ้นนะครับเดี๋ยวโอเคครับผม ปึ๊บ โอเคครับผมขอหาร่มกันครับ ไม่ไหวแล้วครับหา หาร่มกัน ครับผม ตอนนี้ก็ไม่ไหวครับเตรียมสวิงกันครับ ไม่ใช่อะไรนะครับหลุดเยอะครับผม หลุดเยอะมากเดี๋ยวใส่เซฟขอใส่นิดนึงครับกันไหลครับผม กันเผลอ เนื่องจากเผลอ เผลอแล้วมันไหลครับผม ลงน้ำ ไม่ใช่ว่าปลาใหญ่เลยนะครับก็ กันหล่นน้ำครับ พอเราเผลอแล้วมันชอบร่วง โอเคครับผมก็เดี๋ยว สวิงก็เตรียมไว้ ไม่ไหวครับ ร่วงน้ำเป็นสิบแล้วครับ หลุดครับหลุดช่วงปิดกล้องครับผม ก็ไปลุ้นกันต่อ ไม่ไหวเลยอย่างนี้ ตกปลาไม่ได้ปลาครับร่วงลงน้ำอย่างเดียวเลยครับ ฮึบมาครับ นะครับ ไม่ใช่อะไรครับฮึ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 บโยนมาแล้วก็ใส่เนี่ยครับ มันอยากล่วงล่วงไปครับ นั่นครับเห็นไหมครับหลุดแล้วครับ หรือว่าคมตะขอ เกสรหมดหรือเปล่าไม่รู้ครับ หลุดแล้วก็ล่วงลงน้ำอย่างเดียวแล้วครับ อ่าครับ อย่างน้อยก็ช่วยได้ครับช่วยได้ ไปต่อครับไปต่อ ฮึบโดนครับโดนครับ ฮึบอ่าเนี่ยครับ <laughs> ปลาบินครับปลาบิน อันนี้กระแหครับ หรือตะเพียนหางแดงครับผม โอเคครับผมก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ มาอีกแล้วครับผม <laughs> ลงสวิงไว้กันครับ ครับผม เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องครับผม ไม่ได้เปิดกล้องดูปลาครับผม เดี๋ยวให้ดูปลาครับ ขอปลดปลากันครับ ปลาในฝันปลาในฝัน หมายคลองธรรมชาติครับผม ปลาที่ตามหา ปลาที่ตามหาครับหมายคลองธรรมชาติครับปลานิลครับ ไซส์ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ หกเจ็ดขีดได้อยู่มั้ง เก็บครับผม เก็บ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  สวยครับสวย ปลาที่ตามหามาเร็ว เฮ้ยไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วปลาอะไรครับผม ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับอุ้ยปลานิลครับผมปลานิลมาอีกแล้ว ใช่เปล่า ใช่ปลานิลไหม เดี๋ยวครับขอขอดูก่อนครับ สู้ครับสู้เฮ้ยนี่ไม่น่าใช่ครับผม ไม่น่าใช่ปลานิลครับ เฮ้ย ยีสกครับผมยีสก ยีสกแว้นครับผม โอเคครับผมยีสกแว้นก็มา ครับ เดี๋ยวดูครับผม ยีสกแว้นก็มาเออโอ้ โอ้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 ย นี่ครับ ยีสกแว้นก็มาครับผม มันหมานแล้วครับมันหมานแล้ว นึกว่าปลานิล โอ้เราก็ลุ้นหาปลานิล โอเคครับเก็บเก็บเก็บ ครับผมก็ สักพักก็คงได้เวลาแล้วครับตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับ คงได้เวลาไปทำงานของผมแล้วครับ ก็ไปลุ้นกันต่อครับผม อีกสักสามสี่ไม้ครับผม วันหน้าว่ากันใหม่ครับผม ภารกิจก็ต้องทำ เบ็ดก็ต้องตกครับผมสวยงาม หาอีกแล้ว ครับผมตะเพียนครับผมอุ้ยนั่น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  เอาได้ไหมเดี๋ยวครับ ดูอ้าว มันลงไปแล้วครับผม มันลงน้ำไปแล้ว ครับผมวันนี้ก็คงต้อง พอแค่นี้ครับสมควรแก่เวลาแล้วครับที่ต้องกลับไปทำภารกิจต่อ ก็เดี๋ยวให้ดูผลงานครับขออนุญาตเก็บของกัน ครับผม เสียดายครับปลากำลังเข้า ครับผมตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้เวลา ต้องกลับแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้ว่าได้เยอะน้อยขนาดไหนครับผม ผลงานของวันนี้ครับผม ก็ ไม่น้อยครับผมไม่น้อย ก็เดี๋ยวปลาสวายสองตัวนะครับก็จะปล่อยนะครับ ไม่แน่ใจตายแล้วตัวหนึ่งครับผม สวายตายหนึ่งตัวครับผม ก็เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ปลาสวายโอ้ ตายแล้วครับสองตัวครับ โอเคครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับก็ตายไปละสองตัว ก็สวายตายละสองตัวส่วนวันนี้ไฮไลท์ ที่ชอบครับก็ นี่ครับ ครับปลานิลเบเบ้ ตัวหนึ่งครับผมก็ ผลงานก็พอได้ครับ ไซส์สวยอยู่ไซส์ทอดไซส์ต้มก็ได้สองคนอิ่มครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมวันนี้ ก็คงต้องลาแค่นี้ครับ เพราะต้องมีภารกิจไปทำงานต่อ โอเคครับนะครับปลาปลารวมของวันนี้ ก็ถือว่ามันหมานครับผม อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผม ของวันนี้